รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับเรื่องราวของเทคโนโลยีกับดิจิทัลนั้นจะเป็นเรื่องที่คุยกันได้อยู่ตลอดเวลาครับและในที่สุดรู้ไหมครับว่าเรามักจะพูดกันอยู่เสมอว่าเราอยู่ในยุคของข้อมูลที่ท่วมท้นไปทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไอ้วิธีการจะจัดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหาน้อยคนที่จะหาวิธีนี้มาช่วยลดภาระของหลากหลายองค์กรที่ต้องเผชิญกับข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อยากให้มองถ้าพูดง่ายอยากให้มอง Ztrus เป็นผู้ช่วยในการคีย์เอกสารเข้าระบบครับ
อ่า
เพราะโจทย์ของเราที่เราค้นพบตอนแรกๆเนี่ยคือทุกบริษัทมีเอกสารกระดาษเยอะมาก แล้วข้อมูลพวกนั้นน่ะคือเขาเรียกว่า Data is new oil นะคือน้ำมันยุคใหม่เพราะงั้นเนี่ยอะไรคือจะเอา
ใช่
Data พวกนั้นมาใช้งานเนี่ยต้องมีผู้กลั่น Data พวกนั้นเป็นข้อมูลที่ใช้งานได้
จริง
เรารับอาสาตรงนั้นนะ
พอพูดถึงเรื่องข้อมูลเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะกี่ยุคกี่ปีกี่ชาติเราก็อยู่กับมันตลอด
โอ้ใช่เลยครับ
อ๋อครับแล้วที่ในสิ่งที่เราทำ Ztrus ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มอะไรครับ
ครับผม ครับอยากให้มองถ้าพูดง่ายอยากให้มอง Ztrus เป็น ผู้ช่วยในการคีย์เอกสารเข้าระบบครับ
อ่า
เพราะโจทย์ของเราที่เราค้นพบตอนแรกๆเนี่ยคือทุกบริษัทมีเอกสารกระดาษเยอะมาก
ถูกต้อง
แล้วข้อมูลพวกนั้นน่ะคือเขาเรียกว่า Data is new oil นะคือน้ำมันยุคใหม่เพราะงั้นเนี่ยอะไรคือจะเอา
ใช่
Data พวกนั้นมาใช้งานเนี่ยต้องมีผู้กลั่น Data พวกนั้นเป็นข้อมูลที่ใช้งานได้
ถูก จริง
เรารับอาสาตรงนั้นนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราเปรียบเสมือนกับคนทำงานตรงนั้นให้
ใช่ครับ Input ข้อมูลให้ครับ
อ่า ครับฮะโอ้โหแล้วอย่างนี้ input ข้อมูลตรงนี้คือมันต้องใช้คนเยอะแยะมากมายเลยสิครับ
ใช่ครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือ logic ของเราก็คือเราสามารถที่จะอ่านเอกสารจากกระดาษแล้วเราเลือก
ครับ
field ครับไปคีย์เข้าระบบให้ได้
อ่า อ๋อ
ครับเทคโนโลยีในอดีตของ OCR ในอดีตเนี่ยหรือ Optical Character Recognition เนี่ย
อ่าฮะ ครับ
คือเราแปลงจากภาพเป็นดิจิตอลหรือเป็น text ได้ครับแต่เราไม่รู้ความหมายมันว่าอันไหนนะคือชื่ออันไหนคือวันที่เราต้องคีย์เข้า
อ่าฮะ
field ไหน
อ๋อ
เทคโนโลยีของเราก็เลยทำตรงนี้ให้ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นอันนั้นที่คือสิ่งที่เป็นพื้นๆทั่วๆไป
ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่เราเหนือกว่าและแตกต่างคือการที่เมื่อคีย์ข้อมูลเสร็จเรารู้ว่าวิธีจะจัดเก็บเข้าไปในแต่ละ field ของมันคือยังไง
ใช่ครับ นั่นคือจุดแข็งเพราะฉะนั้นเรามีตัวที่แปลงจากภาพเป็น text แล้วเราก็มีตัวที่บอกได้ว่าความหมายของมันคืออะไรเพื่อจัดเข้า field
อืม
แปลว่าเราสามารถเอาข้อมูลนี้ไปเข้าระบบต่างๆ ในการ Analytic Data ได้เลย
โอ้งี้ก็ประหยัดคนไปเยอะสิครับเนี่ย
ก็เยอะอยู่ครับ
อ๋อฮะและการจัดเข้าไปในแต่ละ field แต่ละองค์กรก็คงมีข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
จะทำยังไงนะ
ก็โจทย์ของเราเนี่ยอันดับแรกเวลาเราคุยกับลูกค้านะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะลูกค้าในอดีตเนี่ยยังยึดติดกับเราเรียกว่าเทคโนโลยี
ครับ
OCR ในอดีตที่บอกว่า
ใช่
สมมติว่าใบเสร็จจากลูกค้าแต่ละรายหน้าตาไม่เหมือนกัน
ถูกครับ
ทุกครั้งที่เพิ่ม template ใหม่จะต้องมานั่งจ่ายเงินทำใหม่ของเราบอกไม่ใช่
อ๋อ
ขอให้เราเรียกว่า cognitive คือ logic ในการอ่านนะครับตรรกะในการอ่านเอกสารเหมือนกัน
อ่า อ่า
เราทำได้หมด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราเรียนรู้เนี่ยเราก็จะยังมีไอ้ตัว
อ่าฮะ
AI ที่มันเป็น cognitive logic ตัวนี้ครับ
ครับอืม
มันก็จะเรียนรู้ไปตามเอกสาร
อ๋ออย่างนั้นเลย
ครับผม
ฮะฟังดูอย่างนี้แสดงว่า Ztrus เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็น total solution service หรือเปล่าฮะ
เราเรียกตัวเองว่าเราเป็น Technology Provider Service ครับก็คือเรา
อ่า
provide เทคโนโลยีให้ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าบริษัท corporate ที่มีทีม
ครับ
developer ภายในละสามารถเรียกใช้
อือฮึ
service เราได้เลยเพื่อทำ solution ตัวเอง
อืม อื
หรือบริษัทที่ provide solution ให้กับลูกค้าสามารถมาเอาเราไปแพ็ค
ม อ่าฮะ อ่า
ขายให้กับลูกค้าได้
อ๋อทำได้ทั้งสองอย่างเลย
ได้ครับ
อ่า Ztrus นี่เกิดมากี่ปีแล้วครับ
Ztrus เราพัฒนาเทคโนโลยีมา 3 ปีแล้วครับ แต่เราจดทะเบียนเมื่อ ต้นปีที่แล้วครับ
เมื่อต้นปีที่แล้วอ๋อ
ครับผมเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะนับว่าเริ่มทำจริงๆก็น่าจะประมาณร่วมๆปีเศษๆ
ประมาณปีเศษๆครับแล้วก็เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ปีเศษๆเท่านั้นเอง อืม
กองทุน NVest ก็คือของออมสินและตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเข้ามาถือหุ้น
อ๋อ ออมสินอ่าอ่า โอ้เลยฮะโอ้แสดงว่าก็ต้องเห็นอะไรดีๆแน่เลย
ครับผม โอ้ครับ ก็เราก็คาดหวังว่าเราจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้กระบวนการ workflow digital transformation ขององค์กรใหญ่ ๆ ในประเทศเนี่ย smooth ขึ้นต้นทุนลดลง
อืมอืม
แล้วก็ได้ Data ในมือเร็วขึ้นได้
อืม ครับนี่ถ้าเราดูลักษณะของข้อมูลที่จะเข้าไปใช้บริการอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
อาจจะไม่ใช่เป็นข้อมูลที่แบบว่าเชิงเปราะบาง sensitive อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นข้อมูลเปราะบาง sensitive ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าเนื่องจาก
ก็เป็นไปได้ด้วยอ๋อเหรอ
Ztrus เราพัฒนาเทคโนโลยีเอง
อ่าฮะ
จากศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ
อืม
provide service เราเรียก on premise คือเข้าไปอยู่ในระบบของลูกค้า
อ๋ออยู่เลย
เราไม่อยู่บนคลาวด์ก็ได้หรืออยู่บนคลาวด์ก็ได้
อ่า ก็ได้อ๋อได้ทั้งสองอย่าง
ได้ทั้งสองอย่างครับ
นะ on cloud ก็อาจจะดูเป็นสาธารณะหน่อย
ครับ หรือว่าถ้าเป็น on cloud ที่ลูกค้าเราเป็นคนถือสิทธิ์ในนั้น ก็ไม่หาเราก็ได้
อ่า
ก็แล้วแต่ว่า security ลูกค้าอยากได้แบบไหนใช่ครับ
จะเลือกอะไร โอ้โหอย่างนี้ก็ทำให้องค์กรแต่ละอย่างก็สามารถประหยัดทั้งแรงงานคนเวลา
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือได้ข้อมูลทันท่วงทีที่ใช้งาน
อืม ครับฮะทีนี้ไอ้การที่ไปเราเก็บข้อมูลแล้วจับเข้าไปใน field แต่ละต่างๆของแต่ละองค์กรก็ย่อมแตกต่างกันถูกไหมครับ
ครับ ครับผม
การเลือกใช้งานอันนี้จะเป็นของฝั่งลูกค้าแล้วไม่ใช่เรา
ตอนนี้เวลาเราคุยกับลูกค้าครับในแต่ละครั้งเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะมีเอกสารหลักๆ ที่ตอนนี้ลูกค้าเรียกใช้บ่อยแล้วเราคิดว่าเราน่าจะ
ครับ
customize ได้เนาะได้ทันทีอย่างรวดเร็วก็คือ
เออ อ่าฮะ
บัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชน
transfer slip คือเราโอนเงินผ่าน mobile banking เราบอกได้เลยว่าใครเป็นผู้โอน
โอนเงินผ่านเออ
ใครเป็นผู้รับโอน total amount รายละเอียดได้แล้วก็
อ่าฮะ
invoice ครับพวกใบวางบิลต่างๆ
invoice อ๋อพวกใบวางบิลอ๋อ
ครับผม ส่วนแต่ละครั้งเนี่ยลูกค้าบางรายอาจจะมาแบบ customize เช่น
ใช่
อ่านคำพิพากษา
โอ้เหรอ
อ่านสัญญาเช่าที่เหมือนกับเราเป็น community mall เรามีสัญญาเช่าเยอะมากเลย
โอ้อ่า ใช่
สแกนมาปุ๊บ เราก็จะจัด
เออ
database ให้เลยครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นใครจะไปเช่าตึกเปิดร้านธุรกิจกับ community mall สัญญายาวเหยียด
อ่า ใช่
อันเนี้ยใช้บริการเราได้
ใช่หรือว่าอาจจะมีหมื่นหรือ20,000สัญญาการที่จะมาจัด database อาจจะยากอ่ะเราจัด
อืม
database 20,000ห้องให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับฮะเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับพวกเอกสารฟ้องร้องศาลอะไรพวกเนี้ยโอ้โหพวกนี้เป็นปึ้งเลยนะครับ
ครับผม อ่าใช่
สำนวนหน้าบางทีนี่เยอะเป็นพันกว่าเลยนะ
ใช่ครับแต่ในความเป็นจริงเราไม่อ่านทั้งหมดเราอ่านแค่ไม่กี่คำเราก็จะช่วยเลือกชุดนั้นนะออกมาให้ครับ
อืม <laughs> ใช่ ไม่กี่คำ อ๋อครับแสดงว่าเราต้องใช้สิ่งที่ว่าปัญญาประดิษฐ์มากเลยนะ
อ่าใช่ครับในการเรียนรู้ในแต่ละชุดเอกสารครับ
อืม
เราจะมีเทคโนโลยีคือ OCR คือแปลงเป็นดิจิตอลใช่แล้วแต่เรามีตัวหนึ่งเราเรียกว่า cognitive AI cognitive ตัวนี้คือทำหน้าที่ทำความเข้าใจว่ามนุษย์เลือกข้อมูลยังไง
อืม
แล้วเราก็จะเลียนแบบวิธีนั้น
อ๋อครับฮะเกี่ยวกับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นยังไงฮะ
ครับผม ครับ ตอนนี้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาไทยเราอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
95% ภาษาอังกฤษเนี่ยเราว่าน่าประมาณ
อ๋อ
98 ซึ่งเรา competitive ก็คือชนกับคู่แข่งเพราะคู่แข่งเราก็จะเป็นแบบ ลูกค้าเป็นบริษัทต่างประเทศซะส่วนใหญ่ แต่ภาษาไทยเราดีกว่าเขาแน่
อ่าใช่
นะครับ แต่ข้อดีของเราก็คือว่าเรามีเทคโนโลยีเราเรียกว่า human in the loop
คืออะไรครับ
human in the loop ก็คือเรารู้แล้วล่ะว่า AI ยังไงทำงานไม่100% คำถามคือเราจะเอามนุษย์มาทำงานร่วมกับ
ถูก
AI ยังไง ให้ผลลัพธ์ได้100%
อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ยเรามีเทคโนโลยีในการร่วมมือกันระหว่าง AI และมนุษย์ครับ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นงานของเรากับลูกค้านี่ก็ถือว่า100%แน่ๆในเรื่องความถูกต้องชัดเจน
อ่ะใช่ครับผมใช่ครับ
ถึงจุดนี้เนี่ยนะครับคุณก้องคิดว่าโลกเราจะต้องเจอกับข้อมูลอีกมากมายเยอะแยะเลยและยิ่งเดี๋ยวสมัยเนี้ยข้อมูลยิ่งเก็บง่ายขึ้นนะฮะ
ครับ
มันยิ่งจะทำให้ปริมาณเยอะขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับแล้วก็
อืม
เรามองว่าทุกคนมักจะถามเราว่าถ้าวันที่เขาไม่ใช้กระดาษกันแล้วเราจะอยู่ยังไงจริงๆแล้วเรามองว่าการออกแบบพวกเอกสารตราบใดที่เราต้องใช้ตามองอะครับ
เออนั่นสิ ครับ
มันมีวิธีการสื่อสารที่เราต้องให้มนุษย์อ่านซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะทำความเข้าใจวิธีอ่านของมนุษย์
อืม อืม
เพื่อชดเชยการมองของมนุษย์อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่ามันมีตลาดอยู่แล้ววิธีการมองเนี่ยมันค่อนข้างเป็นปัจเจกหมายความว่าไม่ใช่ปัจเจกมันค่อนข้างเป็น
อ่า
general หมายความว่าไม่ขึ้นอยู่กับภาษา
อ๋อใช่
ถูกไหมครับสมมติเราเอาผมเอาใบเสร็จของภาษาญี่ปุ่นภาษาอื่นมาคุณบัญชาก็จะบอกเออก็พอเดาได้อันไหนคืออะไร
อ่า อ่าฮะ ถูกอืม
สิ่งนี้คือสิ่งที่เราทำให้เทคโนโลยีของเราเนี่ย
อืม
ขึ้นอยู่กับภาษาไทยแค่ 30%
อ๋อเหรอ
อีกที่เหลือ 70%เนี่ยคือ logic พวกนี้ล้วนๆเราเรียกว่า cognitive AI
Cognitive AI อืม
ซึ่งเป้าเราคือเราอยากที่จะเปลี่ยนโมดูลภาษาไปเรื่อยๆเพื่อจะขยายไปภาษาอื่นได้ด้วยเนี่ย
อืม เลยครับโอ้อย่างนี้ถ้าผมเห็นร้านที่เวียดนามร้านที่เมียนมาร้านที่มาเลเซียซึ่งใช้ภาษาบาฮาซาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็สามารถทำงานได้
ใช่แล้วก็คาดหวังว่าในวันที่เราโตไปกว่านี้เราอยากจะขยายไปภาษาอื่นครับ
อ๋อ อืมตอนนี้คือภาษาไทยกับอังกฤษ
ครับผมแล้วเรา
อ๋อ
aim ของเราก็คือเรา benchmark กับเทคโนโลยีภาษาอังกฤษก็คือเราพยายาม aim กับ state of the art คือ top ของโลกในภาษาอังกฤษครับเพราะเราเชื่อว่าการที่แข่งขันแค่ภาษาไทยตลาดมันเล็กเกินไป
โอ้ อ๋อ ใช่ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับนับวันความใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ยิ่งจะพัฒนาและเกิดโอกาสทางธุรกิจอย่างเช่น Ztrus ที่เกิดขึ้นมาในขณะนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณดร.พณชิตกิติปัญญางามนะครับท่านเป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของ Ztrus ในรายการ BTimes ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณก้องครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผมครับและทั้งหมดคือ BTimes ครับกลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ